นี่นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ
โคตรปวดหัวเลย อันนี้ส่ง demo ที่ตกหล่น
นี่นะครับ เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์นี่ขับรถไปไหนครับเฮีย
ไปหาซัพพลายเออร์ ไปซื้อของ
อะไรเฮียเหรอ
ไปส่งของ ไป ธนาคาร ทำทุกอย่างอ่ะ คือถ้าเกิดเรา ตั้งใจอ่ะ มันทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คือทุกทุกแผนกดีกว่า คือมันต้องรู้ทุกอย่าง process เพราะว่าเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราเรา เราเป็นผู้คิดค้น เราไม่ได้ไป โอ อี เอ็ม อ๋องเข้าใจคำว่า โอ อี เอ็ม ปะ
เข้าใจครับ
โอ อี เอ็ม ก็คือสร้าง อยากได้ครีมอันเนี้ย ก็ไปจ้างโรงงานทำ
ครับ
แล้วก็จ่าย แล้วก็มีแบบหน้าที่มาขาย แต่อันนี้คือไม่ใช่ครับ
สิบสิบล้านนี่ใช้หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> รอรอถูกหวยอีกรอบ
โอ้
เรา เอ่อ develop อ่ะ คือเราพัฒนา
เอา
เราสร้าง ใช่ไหมก็คือ
อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวเองครับ
อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวเอง นะ ก็คือทำทำลองแล้วลองอีกลองกว่าจะมาเป็น product อันหนึ่งอ่ะ ทิ้งทิ้งไปประมาณแบบเยอะมากอ่ะ อย่างแม่งคือแม่งคือเงินทั้งนั้น
อ่ามันไม่ได้สบายไม่ได้สบาย
มันไม่ได้สบายคือ พี่สวัสดีครับก็ครับ ฝั่งนี้คือแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่แต่ว่าสมมติว่าของราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วกูจะได้กำไรเต็มๆเปล่าเลยนะ คือผมทำแบรนด์เนี่ย ผมต้องการให้กับวงการ เอ่อร้านค้าเขาเขาขายได้ด้วย ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเปิดร้านในในออนไลน์หรือออฟไลน์อ่ะเขามีกำไรเขารับของผมไปขายเขาก็ได้กำไร คือเอางงอ่ะหนึ่งของราคาสุทธิถึงลูกค้าหนึ่งร้อยบาท ผมได้กำไรต่อชิ้นเนี่ย เชื่อไหมก็ได้กำไรยังไม่ถึงสิบบาทอ่ะ
ตรงนี้จะไปเซ็นเซอร์ออกตุ๊ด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 
เออสิบบาทอ่ะเอาตรงบอกได้เลยว่าไม่ถึงสิบบาท
โอ้ขอบคุณครับ
ขายร้อยชิ้น ผมยังไม่ถึงพันเลยมั้ง เอาง่ายคือแทบจะไม่เหลือ ค่าแพ็กเกจ ค่ากราฟิก ค่าคน ค่า เอ่อทุกอย่างคือแม่งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราส่งร้านค้าไปร้านค้าเขาไปขายในหน้าหน้าร้านบางทีเขาก็เขาก็ยังพอมีกำไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไปขายในออนไลน์ใน Shopee หรือ Lazada หรือ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ พวกเนี้ยมันหักเขาประมาณเบ็ดเสร็จเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเหลืออยู่ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าผมแล้วเขาอาจจะได้สิบบาท
อ่า
ผมได้ไม่ถึงสิบบาท คนทำ Affiliate บางทีได้ห้าบาท Shopee ได้แบบยี่สิบบาท เนี่ยถามว่า คือมันทุกคนได้ไง ไม่ใช่ผมได้คนเดียวเว้ย แม้กระทั่งคนทำคลิปที่เขาปักตะกร้า Affiliate เขาก็ได้ อันเนี้ยคือมันมันได้ คือไม่ใช่บอกผมได้กำไร สามสิบ สี่สิบ บาทต่อชิ้น ไม่ใช่ คิดใหม่ว่าเจ้าของแบรนด์จะจะจะได้ นะไม่ว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ในประเทศไทย
อ่า
หรือเจ้าของแบรนด์ต่างชาติก็แล้วแต่ เขาขายจำนวนครับ อย่าคิดว่า จะสบายแล้วรวย
ตอนนี้ก็ระหว่างไปส่งของนะครับรถติด สักเล็กสักน้อย เฮ้ยลืมลืมถ่ายเปิดคลิปเลย เอาแบบ เปิดคลิปว่าหนึ่งวันเฮียทำอะไรบ้างหน่อย
หนึ่งวัน กูทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้
เอาเหรอ ซี สาม แบ็ค ครับ กำลังดูสต็อกในออน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย แป๊บหนึ่ง
หาอะไรจะผมหาให้
เติมปากกัน
เราก็นึกว่าอะไร นี่นะครับ ให้ระวังซ้าย
มันจะเข้า
เข้าประตู แล้วขึ้นบันได
ไม่มีอะไรที่มัน อันนี้ล้อก็ต้องลอง
นี่ ชื่อ เฮ้ยเอาไม่ออก ใส่ อ๋อครับพี่ก๊อฟ ได้ได้ครับพี่โอเคครับ ครับพี่ก๊อฟครับครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ ไปไหนอยู่นู่นแหละ เออ
กว่าจะได้เงินแต่ละบาท สวัสดีครับ ครับ เป็น น้ำยาล้างพู่กัน กับดูแล อันนี้ เอ็ม บี เค เอ่อดูแล
อืมอันนี้คือราง
อันนี้ล้าง ใช่ เรียบร้อยขอบคุณนะครับ
น่าไปไหมถ้าถ้าถ้าไปแบบ ไม่คิดมากก็น่าไปครับ
นี่มันอะไรสามโมง
นี่นะครับ มาจากโชคชัยสี่ ตอนนี้อยู่นครปฐมแล้วนะครับ
ไปทุกที่ที่มีตังค์อ่ะ
โอ้โห อ่ะไปกันต่อ อยากสอบถามว่าคือ สมมตินะอันนี้ไม่ได้ว่าเฮียแต่แบบว่าเฮียก็เฮียก็อายุเยอะประมาณนึงแต่ยังมีไฟอยู่เนี่ยมัน
เตะปิ๊บดังอยู่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
หมายถึงว่ามีไฟในการทำงานในการลุยอะไรใหม่ๆเนี่ย เออบางคนเขาแบบเขาเหนื่อยละเขาอาจจะอยากไม่อยากทำอะไรเงี้ยเฮียมีมีข้อคิดตรงนี้ไหม
ไม่คือคือคือมันเหมือนกับแบบคนเราถ้าเกิดสมมุติว่า มันทำอะไรไปแล้วแล้ว บางคนมันขับเคลื่อนมันทำงานอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยมันได้ด้วยด้วยด้วยผลตอบแทนมันได้ด้วยเงินหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่คือตอนเนี้ยเราอ่ะกำลังสนุกกับ กับกับสิ่งที่เราทำก่อนอันนี้เราสนุกกับมันก็คือการที่ว่าเราใช้เงินซื้อซื้อซื้อความชอบ
ครับ
นะแต่คือว่าอ่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราอยากจะ คือเฮียมีมีคือคนเรามันมีเป้าหมายเป้าหมายปีนี้เราทำ YouTube ปีนี้เราเอ่อ แข่งขัน
อ่า
อ่าปีนี้คือพอมันได้ไปแล้วอ่ะมันก็เป็นบันได step ขั้นต่อไปว่าเฮ้ยปีนี้เราอยากทำแบรนด์แต่คือแต่ละ step อ่ะมันไม่ได้มันคาดหวังแต่คือมันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องสูงที่สุดหรือดีที่สุดแต่คือว่าเราคิดว่ามันควรที่จะทำให้มันดีที่สุดแต่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงหรือระหว่างทางเนี่ยผมว่าเอ่ออันนั้นมันคือกำไร กำไรในกำไรในการที่เราอยากทำคือเราเข้ามาในวงการแล้วเพื่อหนึ่งที่เพื่อจะเล่นสองเข้ามาในพอพอเข้ามาในวงการแล้วเราก็คาดหวังในในการ แข่งขันพอแข่งขันเสร็จปุ๊บเฮ้ยแปลว่าความรู้ที่เรามีเราน่าจะทำ product ในสิ่งที่เราอยากทำได้เราก็ควรที่เราควรที่จะทำตาม step คือคนเรามันก็เหมือนผมว่าทุกคนมันมีมันมีแผนอะ อะไรเงี้ยพอถึงเวลาเราทำไปเรามี passion ขึ้นมา หรือบางคนที่แบบเอ้ยอายุเยอะแล้วผมยังไม่อยากทำมันก็แล้วแต่คือถ้าเกิดเฮียก็มีคือไปไปเล่นเครื่องบินหรือไปเล่นอะไร เฮียก็ไม่ได้ทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเครื่องบินหรือรถบังคับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่คือว่าอันนั้นอ่ะคือมันต้องใช้เวลาไปอีกแบบหนึ่ง อะไรอะไรนักหนา คือธุรกิจหลักของเฮียอยู่สมมติว่าก่อนหน้านี้อยู่ในห้างแต่คือว่าเล่นโมเดลมันก็ยังเล่นอยู่ในห้างได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือทำอะไรที่มันควบคู่กันไปได้ในที่ที่เดียวกันแล้วมันคุ้มเออเรามีออฟฟิศด้วยเรามีอ่า ออฟฟิศที่ทำเกี่ยวกับอ่าโมโมพลาสติกโมเดลนี้ด้วยผมว่ามันก็ ทำทำให้มันเกิดประโยชน์อะแล้วก็ สร้าง value ของตัวเองได้อะไรประมาณนี้
นี่เราก็มาอีกที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันเขียนบทใหม่นะครับอันนี้นี่นะครับมา ดูของไปทำ อาร์ แอนด์ ดี ต่อนะครับ เสร็จธุระ หมาย ล่าสุดเดี๋ยวไปหมายอีกหมายหนึ่ง
ว่าจะซื้อมอไซค์ไปไว้ที่บ้านสักคัน
คันเช่น
คันนี้คันนี้ เอามี concept ด้วยนะ
คอนเซ็ปต์ว่า
นะ มี concept ด้วยนะอ๋อง
ครับคอนเซ็ปต์เลยครับ
แต่งแรงไว้แซงหมา แต่คือตอนนี้เหมือนนอนปวดแขนยกยกแขนข้างหนึ่งไม่ค่อยได้ มันปวด
นะเดี๋ยวมีคนทางบ้านถามนะ นับเงิน ยกเครื่องนับเงินนับแบงค์มาแล้ว
นับเหรียญ หาเหรียญซื้อข้าวกินไปวันๆ อ่าจะไปรับกี่โมงคืออันไหนจะอ๋ออ๋อคุณนิวใช่ไหมครับ ตอนเช้าก็ตื่นมาก็จะทำแบบหลายๆอย่าง เข้าออฟฟิศเลยประมาณเนี้ยแต่คือแบบ นั่งติดสติ๊กเกอร์เช็ดขวด ดู
อ๋อ
อะไรหลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวกลับไปคืนนี้ก็ต้องกลับไปก็ต้องไป เอ่อ ออกแบบ ผลิตภัณฑ์ใหม่กับลอง คือมันจะเป็นวันตอนคืนเนี่ยมันจะเป็นการทดลอง
คือ
ตลอด เพราะว่าบางทีเนี่ย ซื้อของมา แล้วก็เอามาทำ
นี่ มาแล้วครับ ส่งของ คน
เล็กๆน้อยๆขายหมดอะครับผม ลองทดลองคือไม่ใช่ว่าทำได้แล้วก็ มาขายอะไรเงี้ยคือทำได้ก็ต้องมาลองแล้วก็ทิ้งไว้
อ่า
มันจะเปลี่ยน เอ่อทิ้งไว้นานๆมันจะแยกตัวไหมมันจะเปลี่ยน เป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยไหมคือทุกอย่างมัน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 มีเหตุและผล เพราะบางทีมันอยู่ใน
ครับ
life shelf แล้วมันต้องอยู่ได้เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย
แมสของบริษัทโอไลออนนะ น่า
แมสเออแมสเป็น messenger ด้วย
น่าจะคุ้นๆหน่อย เฮียผมช่วยถือไหม แล้วแล้วเฮียก็ถ่ายตัวเอง นี่
พอแล้วถ่ายอะไรนักหนาคือโคตรโคตรเหมือนมีอนาคตเลยนะแต่คือแบบทำงานเหมือนแบบ
สนุกไงสนุกสนุก
โอ้ นี่นี่สิทธิ์เยอะครับ
สนุกสนุก
ไปไปไป
ไปถึงแล้วนะครับ
ไปครับ เอาไปส่งที่โบลิ่ง
ไปครับ โยนโบกัน เดินเลย
ไม่เอามาเติมไว้ให้ก่อนเพราะว่าเต้ยไม่อยู่ถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเผื่อมีออเดอร์ไง
ครับ
ค่อยว่ากัน ไปแล้วครับ
ครับผม โอ้คล่อง
สุดยอดครับขอบคุณครับ ด่ามันก็ได้บอกแม่งโคตรเหี้ยเลย
บอกไม่ได้ครับผมครับ
Mission complete สองชั่วโมงสามที่
นี่
ใช่ไหม
สามที่ ขับรถสี่สิบกว่าโล
อันนี้คือชิวๆอ้าว
นี่ทำงานหนักจนขึ้นบันไดผิดแล้ว
เดี๋ยวจะแวะดูหนังสักรอบนึง ธี่หยดมีสามภาคแล้วเหรอ
ใช่ เปิดตัวหกสิบล้านนะพี่หยด
รวมกันสามภาคใช่ไหม
เปล่าวะครับ <laughs> ภาคสามภาคสาม นี่นะครับหนึ่งวัน เดี๋ยวเรียกว่าหนึ่งวันเลยเรียกว่าช่วงช่วงหนึ่งของวัน
สองชั่วโมงกว่าๆ
ของการเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็น part Messenger ทำเองทุกอย่าง ดีกว่า
อ่าสำหรับใครที่
คือถ้าเกิดสมมุติว่าจ้าง ก็เปลืองแต่คือบางทีเราเราบริ manage ว่า ไปทางนี้ ลูกค้าคนนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปทางเดียวกันใน work เดียวกันอะไรวะ
พบปะด้วย แหลกตก
นั่นแหละมันก็จะได้แบบ
ครับ
ไม่นี่ เจอลูกค้าบ้างอะไรบ้างนะ
อ่า
ไปบางทีไปถึงก็อย่างบางทีไปดีทอยเงี้ยไปถ่ายคลิปก็เอาของไปส่งด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันได้หลายๆอย่างไง
แต่ ครับ
ถ้าถามว่าบางทีใช้ใช้ Messenger มันก็ได้แต่บางบางทีเราก็แบบ นั่นแหละอยากที่จะ ไป นู่นนี่นั่นเนาะ
เออวันนี้ก็มาทำให้ดูก็ประมาณนี้
มันมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติอ่ะคนอื่นเขาก็คงเหนื่อยกว่าเราเยอะอะอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
ไปไปอย่าถ่ายเยอะ เดี๋ยวเขิน
ไอ้ยาสวัสดีครับผม
บายบาย